ในตอนนี้ Overwatch ภาค 2 เนี่ยเปิดให้เล่นฟรีอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เรียกได้ว่าดีงามมากๆเลย สวัสดีทุกคนนะครับ เรามาอยู่กันในเกม Overwatch 2 ภาคที่ 2 แล้วนะ หลังจากที่รอคอยมานานนะครับ ผมรู้เลยว่าใครหลายคนต้องรอคอยมาอย่างยาวนานแน่ๆ ใช่ครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ในวันนี้เนี่ยเราจะมาลองเล่นตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าคิริโกะกันนะครับ คิริโกะเนี่ยเป็นตัวละครสาย heal และผมก็เป็น main healer อยู่แล้วด้วย ดูจากชื่อก็ได้นะครับ heal จนตาย <laughs> คือไม่ได้ heal ดีๆหรอก ตายก่อนตลอดอะไรทำนองนั้นนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามาลองกดเริ่มกันเลยดีกว่าไป เราอยู่กันในด่าน Junkertown และตัวละครที่เราเล่นนะครับ แน่นอนอยู่แล้วคิริโกะโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดดันรถนะครับ แล้วเราก็เป็นฝั่ง Attacker ด้วย เป้าหมายของเราก็คือดันรถให้ถึงฝั่งตรงข้ามนั่นเอง skill passive ของตัวละครคิริโกะเนี่ยมันเหมือนกับเกนจิแล้วก็ฮันโซนะครับ นั่นก็คือการปีนกำแพงนั่นเอง เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้น high ground หรืออะไรพวกนั้น skill แรกนะครับ skill ตัว E skill นี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนที่อยู่ในระยะของมันนะครับเป็นอมตะแถมยังชำระล้างสถานะผิดปกติเกือบทั้งหมดด้วย เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆจริงๆ skill ต่อไป skill shift นะครับมันคือการ warp ระยะไกลไปหาเพื่อนที่ใกล้ที่สุด แล้วแต่เราจะเลือกเลย และข้อดีที่ดีมากจริงๆของ skill นี้นะครับนั่นก็คือเราสามารถ warp ทะลุกำแพงได้ ใช้หนีก็ได้ใช้เติมเพื่อนก็ดี สะดวกสบายสุดๆ ตอนนี้ผมว่าเราพร้อมแล้วที่จะไปถล่มฝั่งศัตรูนะครับในการดันรถนั่นเอง อีก 3 2 1อ๋อแล้วก็ skill คลิกซ้ายครับ skill คลิกซ้ายก็คือ heal เพื่อนนะปล่อยยานออกไป heal เพื่อนแค่นั้นไม่มีอะไรคลิกขวาก็ปามีดครับว่าแต่ว่าไหนศัตรูเนี่ยเขายืนรับอยู่ตรงไหนอะน่าจะไกลน่าดูเลย เราจะต้องพึ่งเพื่อนนะครับให้เขาดันไปเรื่อยๆเอาเกนจิล้ม heal ไม่ได้ด้วยอะ <laughs> มันมีกำแพงติดอยู่นะครับเมื่อกี้ก็คือโล่นั่นแหละ เราจะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับเราจะไม่ดันมากเกินไปเพราะว่าเราจะต้องคอยฮิวเพื่อนนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยคือฝั่งนู้นอยู่ไกลแล้วก็นั่นไง <laughs> ไม่ทันขาดคำกำลังจะพูดเลยว่ามันอาจจะมีพวกตัวยิงระยะไกลครับ <laughs> แล้วแบบโดนยิงตายต่อหน้าเลยนะ ผมคิดว่าในตอนนี้เราน่าจะเล่น high ground ได้แล้วนะ คือคอยฮิวเพื่อนจากข้างบนนะครับ เป็นอะไรที่สะดวกมากๆ อ่ะเนี่ยตรงนี้ครับเราสามารถฮิวได้ง่ายๆเลยนะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ มันมีตัวยิงไกลนี่นะลืมเลย นี่แน่เอาโดนเฉย <laughs> กลายเป็นว่าโดนเฉยครับ เกนจิตายไปแล้วด้วย เอาไงดี เพื่อนเหลือ4-5สามารถปะสามารถปะแป๊บหนึ่งเพื่อนฮิวฮิวเอ้าตายอีกแล้วฮิวไม่ทันเลยกด E สวยรอดอยู่ปะ ไม่เหลืออะไรแล้วเพื่อนกลับก่อนไหมอะเรายังทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วตัวนู้นอยู่ไกลเกินนะฮิวไม่ถึง ถ้าเกิดว่าอยากจะบุกให้ผ่านเนี่ยผมว่าฝั่งเราต้องเข้าไปล้วงฝั่งศัตรูนะครับเอาแป๊บหนึ่งเพื่อน <laughs> กำลังพูดอยู่อ่ะฮิวได้อยู่ปะได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเกนจิสามารถเข้าไปล้วงนะครับผมเชื่อมั่นเลยเชื่อมั่นว่าเพื่อนน่าจะทำได้นั่นไงไปแล้วคนนึงใครอะไม่นะ <laughs> นี่ไง warp มาหาเพื่อนฮิวก่อนฮิวก่อนเอาคนนู้นก็เลื่อนรถเอาไงดีตอนนี้สุ่มเสี่ยงมากนะครับเรา warp หนีดีไหมเกนจิก็เข้าไปล้วงยากด้วยเอาเข้าไปแล้ว เพื่อนเข้าได้แต่ว่าเราเข้าไม่ได้ warp ก่อนปะแป๊บนึงนะเกนจิกลับก่อนไหมมันไม่ได้จริงๆ <laughs> เอาเกนจิกลับไปแล้วแล้วเราอะกลับด้วยนะครับอ่ะแป๊บนึงนะ กดคลิกซ้ายเอ้า เขาหลบมุมอย่างนั้นนะฮิวยังไงฮิวไม่ถึงหวังว่าจะรอดนะถ้าเกิดว่าพุ่งมาเนี่ยรอดแน่ๆรอดเลยผมฮิวให้สวย <laughs> เหมือนได้ยินที่พูดเลยพุ่งมาเอาเกนจิระวังนะระวังผมมี ulti แล้วเดี๋ยวผมให้เกนจิเลย เอา ulti เกอร์ <laughs> แล้วเราเอาไงต่ออะเหลือแค่เรากับเมอร์ซี่นะครับเพื่อนตายหมดแล้วด้วย <laughs> หมดทางจะไปเลยอะทุกปัญหาย่อมมีทางออกถ้าเกิดว่าเพื่อนเรามาแล้วก็เรายังสามารถ warp หนีได้อยู่นะครับ skill shift นี่โคตรจะมีประโยชน์อุ้ย เดี๋ยวเอาเมอร์ซี่ จะรอดไปยังไงผมรอดแล้วเมอร์ซี่รอดปะ <laughs> ไม่รอด <laughs> ขอโทษครับเมอร์ซี่ ดูเหมือนว่าเราจะบุกไม่เข้าเลยอะทำไงดีสวัสดีอ่ะสวัสดีครับคือจะถามว่าบุกยังไง <laughs> ไม่ใช่สวัสดีถ้าเกิดว่าเราสามารถล้วงได้จริงๆนะถ้าเกิดว่าทีมเราเข้าไปล้วงได้นี่คือจบเลยเราจะได้บุกเข้าไปได้นะครับ เขาจะปาหินใส่ใครใส่เพื่อนไม่โดนแล้วไป ตัวแทงให้อยู่เพื่อนเอาไง DPS พุ่งเลยปะสวยขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับต่อไปก็เกนจิกำลังจะเข้าใช่ไหมเราเริ่มกดดันเขาแล้วนะครับเริ่มที่จะดันเข้าไปได้แล้วเมื่อกี้โอเคเกนจิอยู่ลึกมากมาแล้วมาช่วยแล้วไอตัวนั้นใช่ปะปาเอาเฮ้ยเดี๋ยวเกนจิใจเย็นนะฮิวก่อนมีเมอร์ซี่คอยฮิวด้วย ulti ต่างหากสวยมากเพื่อนเก็บ1เก็บ2ไปเก็บ2ไปเก็บ2เก็บ3สวยมาก team kill แล้วปะเฮ้ย snipe ปามีดไม่โดน <laughs> ไม่ใช่มีดมันไม่ดีนะครับผมปาไม่โดนเอง เรียบร้อยเท่านี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วป่ะได้ objective แรกมาละข้างบนซ้ายมันมีตัวนึงอะเมื่อกี้ ฮิวเพื่อน เพื่อนอยู่ไกล <laughs> เพื่อนเริ่มอยู่ไกลเริ่มฮิวไม่โดน มันจะโผล่มาไม่ได้ไอ้ข้างซ้ายอะเริ่มจะระแวงแล้วสิ เพื่อนอยู่หลังกำแพงด้วยเอาไงดี warp ไปเลยปะล่ะ ไอตัวนั้นโอเคดีมากเพื่อนสวยเท่านี้ก็ไม่ต้องกลัวอุ้ยโดนอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัว snipe นะครับ snipe เพิ่งตายไปต่อไปก็แค่ต่อ damage ไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าเราจะต้องดัน payload นะครับปาซ้ายขวา ulti ของวิโดว์อ่ะแต่วินโดว์เพิ่งตายนะน่าจะอยู่จุดเกิดตอนนี้เลือดนี่ลดกันรัวๆเลยเรา warp ไปได้เนี่ยอยู่ไหนแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงปาสวยสวยมากเพื่อนนี่ไง teamwork teamwork ไว้ก่อนมีอีกตัวหนึ่งอะเอาปะล่ะเอาปะล่ะได้อยู่นะเกนจิ2 รุม 1อะ2 รุม 1เฮ้ยเนี่ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสวยกำลังจะพูดเลยว่าแค่ต่อยก็ตายเดี๋ยวหนีหมอหนีหมอทำไมเกนจิ โอ้โหงอนได้เลยปะ พอที่2นั้นน่าจะดันได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับตอนนี้เนื่องจากว่าศัตรู โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแม่นจังเลยอะตายต่อหน้าต่อตาเลยเกนจินัดเดียวเลยนะ โอเคตอนนี้เราได้ ulti แล้วนะครับเดี๋ยวหาจังหวะใช้เหมาะๆเลยรอบที่แล้วใช้พลาดไปหน่อยเกนจิตายต่อหน้าเลยตอนใช้ไปอุ้ยมังกร เราหลบหน่อยนะครับถ้าอย่างนั้นจะต้องอุ้ยมันรู้วะเนี่ย <laughs> ฝั่งนู้นรู้วะเนี่ยมีตัวฮิวเพียบเลย จังหวะไหนดีอะศัตรูเขาเกิดครบหมดแล้วด้วยอะเนี่ย Junker Queen ป่าได้ปะล่ะป่าช่วยช่วยสวยงามมาก อย่างน้อยก็ได้ point ไง คนมันจะเกิดโดนคุมกำเนิดซะงั้น ไม่เป็นไรนะครับ เวลาเรา shift เนี่ย เห็นปะ สบาย shift ทีนึงมาถึง point เลย เอาเพื่อนตายไปอีกคนนึงแล้ว ถือว่าทำได้ดีนะครับ เขาดันไปไกลอ่ะ ให้เราสามารถดันรถได้อีกเนาะ แถมใช้ ulti แล้วด้วย เอาไงดี เรายังไม่ได้หาจังหวะใช้ ulti เลยนะครับ เอาเป็นว่าขึ้น high ground ก่อนแล้วก็ค่อยๆฮิวไปก่อน ตรงนี้เราไม่น่าโดนอะไร โอเค โดนแน่ มันมีตัว snipe ดักยิงอยู่อะ Widowmaker ฝั่งเราใช้ ulti นะครับทำให้เราสามารถมองเห็นศัตรูได้ ลองเล่นดูปะ <laughs> เผื่อได้ปาไม่ได้อีก เอาเกนจิเข้าแล้ว ผม ulti ให้เลย ครั้งนี้มาแน่ สวยฮิวฮิวฮิวแป๊บหนึ่งเพื่อน ได้ได้ได้เอาแล้วใครเล่น <laughs> ปา ulti ให้แล้วใครเล่นนะ โอ้ไม่เหมือนที่นัดกันเอาไว้เลย เสีย ulti รอบที่2นะครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้หนัวมากเลยอะฮิวทันไหมเนี่ย มีแค่เกนจิ เอาเพื่อนชุบอมตะสวย โอ้โห เมื่อกี้ถ้าเกิดผมอมตะไม่ทันนี่ตายไปแล้วนะเมอร์ซี่ เหตุการณ์มันซ้ำรอย ตายอีกแล้ว มันดันไม่เข้าเลยตอนนี้ ทำไงก็ดันไม่เข้านะครับ ตอนนี้เราได้ ulti มาอีกรอบนึงแล้วนะ เหลือแค่รอจังหวะเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็พร้อมเมื่อนั้นแหละ เพื่อน ulti บาชั่นนะครับ บาชั่น ulti อยู่ ได้ปะน่าจะโดนอยู่ เพื่อนเข้าแล้ว เพื่อนเข้าแล้ว รีบเลย เราต้องรีบนะครับ รีบตามเพื่อนให้ทัน ทนายอยู่เนี่ยเพื่อน ไม่เป็นไร เข้าไปฮิวเพื่อนก่อน มันขึ้นไปข้างบนแล้วอะ ฮิวไม่หวัดไม่ไหวเลย <laughs> เลือดลดยังบ่อย ข้างบนยังไงก็เคลียร์ไม่ได้จริงๆนะ ถ้าเกิดมีคนขึ้นไปเคลียร์ได้นี่คือดีเลยอะแบบตัว DPS นะครับ ขึ้นไป high ground ได้ ตรงนี้ก็จะตายกันหมดเลย เอาไงดีเมอร์ซี่ <laughs> เมอร์ซี่ยังไงดี ulti จังแรดอะอยู่ไหนอ้าว ถือว่าโชคร้ายไปนะ ผมนึกว่ามันจะมาหาตัว healer สิ ตรงนี้มีที่ให้ยืนไหมเนี่ย <laughs> ยืนตรงไหนก็ไม่ได้ เพื่อนก็จะตาย เอาไงดี เมอร์ซี่สู้ชีวิตมากนะครับตอนนี้ <laughs> ผมก็ด้วยเหมือนกัน ไปนู่นแล้ว เมอร์ซี่ก็อยู่นู่น ทำไมบินไปฝั่งนู้นล่ะเพื่อน ฮิวไม่โดน ฮิวไม่โดน อย่าขึ้นไปแบบนั้น เรียบร้อย ฮิวไม่ได้ เพื่อนก็จะตาย ตายไปแล้ว เอาไงดีเหลืออยู่2คน ผมก็จะตาย warp มาช่วยอยู่ ช่วยอยู่ โอเค เมอร์ซี่ก็ตายไปแล้ว จะไปทันไหมอะอีก2วิ 2วิทันปะ อ้าวไม่ทัน ไม่ทันไง เราสู้ชีวิตนะครับ แต่ว่าชีวิตมันสู้กลับแค่นั้นเอง เรามาอยู่กันในด่านที่2นะครับ ด่านนี้มีชื่อว่าโคลอส และดูเหมือนว่าเราจะเข้ามากลางเกมด้วยนะ เฮ้ย เพื่อนเราดันได้อยู่เนี่ย ดันไปตั้ง 40 เมตร ศัตรูดันไม่ได้เลย ขนาดคนไม่เท่า แสดงว่าเพื่อนเราน่าจะเก่งอยู่นะครับ ไอ้โหมดนี้เนี่ย คือเราจะต้องดันหุ่นยนต์ให้ไปดันหินอีกทีนึง ใครถึงฝั่งตรงข้ามก่อนคนนั้นชนะ ก็คล้ายๆกับดันรถนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการดันทั้งสองฝ่ายนะ ไม่มีฝ่ายไหนเป็นฝ่ายกันสักทีเดียว มันหุ่นยนต์มันดันกลับมาแล้วอะ แสดงว่าศัตรูก็ต้องมาด้วยเช่นกัน เอาไงดี ปาไม่ถึงปะ ถึงแต่ไม่โดนไง เพื่อนยิงสวยมาก สวยเลย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โดนล้วงเฉยเลย ไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นู่น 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 อ่ะเดี๋ยว <laughs> ปาโดนใครอะปาโดนลูซิโอแบบไม่ได้ตั้งใจ ศัตรูตายเกือบหมดแล้วด้วย ทีมนี้ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ คือผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ <laughs> เห็นปะคือแค่ warp แล้วก็ heal พร้อมกับปามีดสแปมไปเรื่อยๆก็ฆ่าได้แล้ว ดีจัดๆตู้อยู่ข้างหน้าปาไปก่อน เอาไงดีเพื่อน เพื่อนพร้อมปะพร้อมปะทะปะ ฟาร่าเข้าแล้ว warp ตาม ไม่เห็นมีใครเลย เดี๋ยว ดูฟิต <laughs> ดูฟิตตัวตีใกล้ไม่ใช่เหรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนฮิวก่อนฮิวก่อน คือดูมฟิตเนี่ยเป็นตัวที่ตีใกล้นะครับ แต่กลับพยายามจะตีตัวที่บินอยู่บนฟ้าเฉยเลย จะตายอีกแล้วเหรอ เป็นแผนที่อุ้ย <laughs> เดี๋ยวอยู่ๆก็มาจากข้างหลังนะครับ ไม่เป็นไร เราอยู่ข้างๆเพื่อนนี่แหละ ปลอดภัยที่สุดแล้ว เพื่อนฆ่าได้ด้วย สวยมาก ฮิวก่อนฮิวก่อน ได้อยู่ กุ๊บกุ๊บกุ๊บ เลือดลดเพียบเลยอะแล้วมันอยู่ไกลด้วย ulti มา เอามาตาไปก่อนเอามาตาไปก่อน ตรงนี้อย่างนัวเนีย รอดแล้วปะหมดปะหมดปะฮิวเพื่อน สวย <laughs> เรียกได้ว่าแทบจะไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอาไงดีตรงนู้นเยอะ เราไหวปะเพื่อน เพื่อน ulti ต้องมีแล้ว 3-4 kill มา ได้อยู่นะ1 kill ก็ถือว่าได้อยู่ วับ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 แล้วก็ E สวย ตัว E เนี่ยทำให้เราไม่ติดสถานะไฟไหม้นะครับ เอาเพื่อน แป๊บหนึ่งเพื่อนฮิวไม่โดนนะ <laughs> ขอโทษครับ มือใหม่คิริโกะ ฮิวได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มีตัวอยู่นู้นอีกแล้ววะเอาไงดีฮิวเพื่อน ผมรู้สึกว่าตัวคิริโกะเนี่ยมันฮิวไม่ค่อยจะทันเลยอะแบบไม่ค่อยทันใช้เท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นฮิวเสริมมากกว่า เอาไงดีตรงนี้ ulti เลยแล้วกัน สวยมาก ulti ฟาร่า แล้วมันมีบ๊อบจังหวะนี้นะครับ สถานการณ์แบบนี้เลยนะ เราจะต้องฆ่าบ๊อบนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยศัตรูตายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าเราฆ่าบ๊อบทิ้งเนี่ยเราจะได้เกรด ulti ขึ้นมาฟรีๆเลยนะ <laughs> แล้วแบบเพื่อนดันไปไกลมาก ถ้าเกิดว่าหุ่นยนต์ของเราเนี่ยสามารถดันไปถึงข้างหน้าได้ ก็คือตรงฝั่งมันนะครับ เราก็จะจบเกมทันทีเลยนะ ฟาร่าฟาร่าฟาร่าเกือบตายฮิวไม่โดน ขอโทษครับ <laughs> โอเคได้อยู่ อีกไม่นานจะมี ulti ของดีว่าปล่อยมาทางผมนะครับ และด้วยความที่ผมมั่นใจใน timing ของตัวเองมากๆ ผมกะที่จะปา skill อมตะใส่ตัวเองเพื่อที่จะหลบ ulti ของดีว่านะครับ ดันได้ปะดันได้ปะ ดีว่าจะตาย เอ้ยเดี๋ยว จังหวะนี้ต้องมาแล้วปะ timing โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กว่าจะกลับมาถึงตรงนี้ <laughs> ผ่านไปหลาย wave เหลือเกิน เอ้าฟาร่า ulti สวยมาก ได้2ตัวอยู่นะ ก่อนที่จะตายอ่ะ ต่อไปก็เป็นหน้าที่พวกเรานะครับ ที่จะดันไป เพื่อโดนไฟล้างสถานะให้เพื่อน โอเค ฮิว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 ก่อนฮิวก่อน เพื่อนมี ulti เอ้าเราพาใช้ ulti ไปแล้ว <laughs> งั้นเข้าไปตรงรถเฉยเลย เอาไงดีตรงนี้ บ๊อบโผล่มาแล้วต้องรีบฆ่านะครับ ได้ ulti แล้วด้วยเรา เห็นใช่ไหมครับ พอเราฆ่าบ๊อบเสร็จแล้วเนี่ย เกรดของ ulti ก็ขึ้นไวมาก ใช้เลยดีกว่า ลูซิโอฝั่งนั้นสวน ulti มาฮิวเพื่อนก่อน เราทำได้แค่ประคองอยู่ด้านหลังอะเอาไงดี ปล่อยฟาร่ายิงฟรีไปก่อนนะครับเผื่อจะ เอ้าฟาร่าตาย <laughs> พูดถึงทีตายเลยเอาเพื่อนต้องการฮิวฝั่งนู้นของสุดท้ายเราใกล้จะชนะแล้วอีกนิดเดียวนะครับถ้าเกิดว่าดันถึงข้างหน้าเนี่ยแค่ตรงนี้เองเราก็ชนะแล้ว ดีว่าตัวเดียวเรามีกี่คน3คนได้อยู่ดีว่าจะตายแล้วมาผมช่วย นั่นแหละอุ้ย ulti มาแน่ timing มันได้หรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ เพื่อนเรา ulti คืนได้ปะสักตัวหนึ่งสวยลูซิโอตายจบเกมเลยปะอย่างเงี้ยเรียบร้อย victory เป็นของเรานะครับมันปะ Overwatch ภาค 2 อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับมันโหลดให้เล่นฟรีนะทุกคนสามารถเล่นได้เลย ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าคิริโกะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะมี skill การเอาตัวรอดสูงข้อเสียอย่างเดียวที่มีเนี่ยก็น่าจะเป็น heal ไม่ค่อยพอใช้สักเท่าไหร่เอาเป็นว่าทุกคนอย่าลืมไปลองโหลดมาเล่นนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย